สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับคุณครูใหญ่หรืออาจารย์ธนกฤต ศรีใสนั่นเองจะมา เปิดสอนแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศนะครับให้กับทุกๆคนที่มีความประสงค์อยากเรียนรู้ว่าภาษาไทยนั้นเป็นอย่างไรเรียนกันอย่างไรนะครับนะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะสอนให้นะครับทุกคนสามารถเข้ามาเรียนได้หมดไม่ว่าใครก็ตามนะครับคุณครูจะเริ่มสอนตั้งแต่เล่มที่1ไปเลยนะครับเล่มที่1นี้คือแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศเล่มที่1นะครับโดยอาจารย์ธนกฤต ศรีใส นะครับนะเหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการเรียนรู้ภาษาไทย นะครับว่าภาษาไทยนั้นนะจะสอนยากสอนง่ายยังไงมาเรียนรู้กันเลยค่อยๆเรียนรู้ไปทีละบทนะครับวันนี้คุณครูจะสอนให้ นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาสู่บทเรียนกันเลย นะครับ มาดูบทที่1มาเลยนะครับ มาดูกัน เข้าสู่บทเรียน บทที่1นะครับที่คุณครูจะสอนให้ ทุกคนได้รู้ก็คือสระเบื้องต้นตั้งแต่อะ ถึงอู นะครับ มาดูนะครับนี่ ว่าตามคุณครูนะครับ อะ
อา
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 อี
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 อือ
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 อู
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 นะครับนี่สระเบื้องต้นที่คุณครูจะสอนวันนี้คือตั้งแต่อะถึงอู มีอยู่8ตัวคราวนี้มาดูนะนี่ อะ ตะขอสั้นๆนี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ถ้าคุณครูถามว่า นักเรียนตะขอสองอันชื่ออะไรครับอะว่าสิ ตะขอสั้นๆชื่ออะไรครับ
อา
ต่อไป ตะขอยาวอา
อา
นี่สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับถ้าครูถามว่านักเรียนตะขอยาวว่าไงครับ
อา
โอเค ต่อไป นี่ไอตัวนี้มันหัวแหลมท้ายแหลมนี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ ชื่อว่าอี
อี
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 ครับผมต่อไปพนูอันเดียว อี
อ
นี่ฟันหนูอันเดียวเห็นไหมอีเนี่ยอ้าวอีแล้วต่อไป
ี
นี่มันมีก้อนกลมๆอยู่บนหัวนี่ อึ
เออ
เนี่ยสัญลักษณ์อึ
เออ
นะอึแล้วต่อไปนี่ฟันหนูสองอันอือ
อือ
ฟันหนูสองอันอะไรครับ
อือ
ต่อไป อือแล้ว ต่อไป หางมันห้อยๆนี่เห็นไหมอุ
โอ
อุ
โอ
หางห้อยคืออะไรครับ
อุ
หางหกปากจูอู
อู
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 นะรู้แล้วนะตั้งแต่อะถึงอูจำให้แม่นนะครับนะ สระแบ่งออกเป็นกี่พวกสระนั้นแบ่งออกได้เป็นสองพวกนะครับคือหนึ่งสระเสียงสั้น และสองสระเสียงยาว นักเรียนครับสระแบ่งออกเป็นกี่พวกครับ
สองพวก
อะไรบ้างครับ
สั้น ยาว
โอเคนะครับผู้เรียนจะต้องตอบว่าสั้นและยาวคือเสียงของสระนั่นเองนะครับถ้าเป็นสระเสียงสั้นว่านะครับอะ
อะ
อี
อิ
อึ
อือ
อุ
อู
สระเสียงยาวอา
อา
อี
อี
อือ
อือ
อู
อู
คราวนี้ถามอีกเที่ยวก่อนจะไปเรียน สระแบ่งออกเป็นกี่พวกครับผม
สองพวก
พวกไหนบ้างครับ
สั้น ยาว
สั้นและยาวลำดับสระเสียงสั้นดัง
อะ อี อือ อู
ลำดับสระเสียงยาว
อา อี อือ อู
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส โทร 0825417999 หรือ Line ID TK242497 เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000%สนใจโทร 0825417999 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.